คลิปนี้เราจะให้เพื่อนสตรีมเมอร์มา 1v5 กับบอทโดยที่พวกเขาจะไม่รู้มาก่อน ใครที่จบบ้านได้ไวสุดจะเป็นฝ่ายชนะ และคนที่จบบ้านได้ช้าที่สุดจะต้องกินวาซาบิ1ช้อน นะครับตอนนี้ผมก็ทำการสร้างห้องไว้ที่เรียบร้อยนะครับ และเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะโดดเข้าไปในเป็นโหมดผู้ชมนะ แล้วพอเพื่อนเข้ามาเนี่ย ผมก็จะกดเริ่มเกมทันทีเลย และเดี๋ยวเราเข้าไปบอกตอนเลือกตัวว่าเขาจะต้องทำอะไรนะครับ เขาจะมีเวลาวางแผน เวลาคิดที่จะทำอะไรแค่ในตอนเลือกตัวเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อคนแรกของเรากัน ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า 50 แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น ฮัลโหลพี่ทำอะไรอยู่อะ
ได้ยินป่ะเพิ่งกินข้าวเสร็จ
เฮ้ยพี่ว่างเล่น RoV ผมสักเกมหนึ่งปะ
มา
ผมต้องการความช่วยเหลือว่ะพี่
เพิ่งทำอะไรเสร็จพอดี อยากชนะหรืออยากแพ้ถามแค่นี้
อยากชนะดิพี่ผมเพิ่งแพ้มาแบบผมต้องการความช่วยเหลือจากพี่
กี่ดาว เลขห้องมา
971846
โอเคเอาไอสัตว์
ไอ้เดี๋ยวไม่กดเริ่มไม่ได้
เอาไอสัตว์จะเลียกูเหรอ
ไอ้ ทำไมกดเริ่มไม่ได้ ไอ้เหี้ยโป๊ะแตกไอ้ ไม่เป็นไรซัดเลยพี่รู้ไม่เป็นไรอันเนี้ยเรียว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 คอนเทนต์ในวันนี้คือพี่จะต้องมา 1 vs 5 กับบอทแต่พี่ไม่ได้แข่งกับบอทพี่แข่งกับสตรีมเมอร์คนอื่นพี่ต้องจบบ้านให้ไวที่สุดถ้าพี่จบบ้านช้าที่สุดในบรรดาสตรีมเมอร์ที่มาแข่งด้วยเนี่ยพี่จะต้องกินวาซาบิ1ช้อน
ฮะ โอ้แล้วกูไม่มีวาซาบิด้วยดิ
ไม่เป็นไรผมหาให้ได้พี่คิดดีๆนะเจ้าสลิมจริงเหรอคิดดีๆนะ
เฮีย ไม่เอาสลิมหรอก
จริงเหรอพี่เอาตัวนี้จริงเหรอจบไวที่สุดนะ
<laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองดู
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ลิ้นจะจบบ้านได้ภายในกี่นาทีนะครับเลือกเป็นโอเมก้าทำไมถึงพี่เลือกโอเมก้ามา
เอ้าก็มันดันป้อมเร็วสุดไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แต่มันไม่มันตีป้อมช้าไง
กู ข้อมูลแพทล่าสุดกูประมาณนั้นอะไม่เดี๋ยวกูจะออก
อ๋อ
item ที่ตีที่ไวที่สุดไง
อ๋อเฮ้ยไอเดียดีอันนี้ไอเดียดี
โอ้ยที่มึงก็รู้มึงเล่นมึงทำกับใครเนี่ยคอนเทนต์เนี้ยกูมาหาเทพนะเว้ยไอ้สัตว์
เยดโดเฮ้ยไอเดียดีไอเดียดี
ผู้ที่อยู่
เอาข
เหนือวงการ RoV ทุกอย่างกูพูดแค่นั้นแหละ
องตีไวแล้วเอาโอเมก้ามา stun ป้อมเฮ้ยจ้าบว่ะจ้าบว่ะโอ้แล้วแม่งมี 2ตัวเนี่ย
อืม เหี้ยโดนกู โอ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะพี่สู้มันสบายอุ้ยแต่เลือดอุ้ยเลือดโคตรเยอะเลือดลดลงโคตรเยอะ
ให้กูปั๊มตังค์หน่อย เฮ้ยไอ้อ้วนเนี่ยยังมึงเอามันออกไปดิ เออ
เออดูเลือดเหลือข้อเดียว
โอ้ยสัตว์
จะ2 นาทีแล้วนะพี่มีบัตเตอร์ไฟมาแล้วด้วยบัตเตอร์ไฟจะมาสับอุ้ยโดนสับโดนสับโดนบัตเตอร์ไฟ
โอ้ย ควรเล่นนาคอสไว้สัตว์เอ้ย
ไม่ทันแล้ว โอ้ยเยอะอุ้ยอุ้ย3ตัวตรงกลางอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูกลับก่อนกูกลับก่อนมาดิกูรอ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 
ตายแล้วตายแล้ว อุ้ยโดนโดนโดน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหลายทีแล้วนะมึงเล่นเองมั้ยน่ะ
กูไม่ได้เล่น นะครับเราจะเข้าช่วง4 นาทีแล้วนะครับอันนั้นมันบอด
เหี้ยมันเล่นเปล่าวะ
มันบอด
บอทจริงเหรอวะ
4 นาทีครับพี่ลิ้นได้1ป้อมแล้วนะครับเฮ้ยผมว่าไอ้นั่น work ป่ะเอ้ยไม่บอกเลย อุ้ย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 ตายแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยดีนะกู warp กลับบ้านทัน
ทำไมเกิดไวจังไงอ๋อเอาพลังแฝงเกิดไวมาเหรอ
ไม่บอกหรอก กูไม่บอกหรอก
advance จัด
โอ้ ย
โดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยคนเล่นแล้วไอ้เหี้ยดูดส่งอะ
พี่มึงโดนบอดฆ่าจริงๆด้วย
เนี่ยมันแปลกๆเว้ยมันไม่อยู่เลนมันเว้ยกูว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วแปลกๆไอ้สัตว์แปลกๆ
มันเห็นโอกาสเปล่าพี่แม่งลุมใหญ่เลย
นั่นไงแตกละ โอ้โห
ไอที รี่ป้อมล่างแม่งดันอย่างเดียวเลยแม่งดันอย่างเดียวเลย
แปลกแล้วแปลกๆอะ
ไอพี่แล้วอย่าไปยอมอย่าไปยอม
กูยอมที่ไหนแล้ว
เออเอาวะซัดว่ะ
กูยอมที่ไหนแล้ว เฮ้ยมันออกของด้วยอ่ะเฮีย
พี่โดนบอดฆ่ากี่ตัวเนี่ย
ไม่มีใครเกรียนแต่กูว่าคนของมึงอะแหละชัวร์เลยไอ้สัตว์ดูดิไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยบอดจบบ้าน
โคตรแมง
พี่ทำเวลาไปประมาณ8นาทีกว่า8นาที29โดนจบใน8นาที29
ไม่มึงต้องไปบอกคนอื่นว่าพี่ลิ้นแม่งทำได้8 นาที 29มันจบป้อมคนอื่นมึงต้องพูดอย่างนี้มึงอย่าพูดให้กูดูเสียหาย
พี่จบใน8นาที29แต่ผมไม่บอกว่าใครจบโอเคปะ
พูดอย่างนี้
แต่พี่ยังไม่โดนทำโทษเผื่อมีคนที่แบบว่าแพ้แล้วโดนจบไวมากกว่าพี่เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้สัตว์ โอเค โอเค ไอ้บอทเดี๋ยวเนี่ยไอ้เหี้ยคนเล่นเปล่าวะ
เอ้ยเล่น RoV กับผมเกมนึงดิเกมเดียวเกมเดียว
ได้ได้
274810เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ยมึงลุมกูเหรอ
ไม่ได้ลุมลุงเต่าจะต้อง1 vs 5กับบอทให้จบบ้านได้ไวที่สุดพี่ลิ้นทำเวลาไป
8 นาที 29 วิมึงทำได้เปล่าถ้ามึงทำไม่ได้มึงแบบหมานะกูบอกแค่นั้นแหละ
ทำไมถึงเลือกลูกอะ
ไม่กูสับตัวไม่ทัน
โหยสัตว์
อาชีพหาย
ลุมกูฟาร์มมาด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมไม่มีคนมาตรงกลางวะโหอย่างงี้ก็มันเจี๊ยบเลยครับ
นี่ไงพูดปุ๊บมาแล้วเอ้ยดัมมี่ดัมมี่
ไอ้เหี้ย ไอ้ตัดมาดิโอ้ย
ดัมมี่วะ
แพ้บอทปะเนี่ย
เออ
เฮ้ ยเอาเว้ย
ไม่แพ้หรอกพี่
โอ้โหอิชาด้วย
ใครมันจะแพ้บอทมีแต่พวกควายอะไรแพ้บอทอ่ะ
ชิบหายแล้วรู้สึกไม่ค่อยดี
มึงแพ้บอทนี่ควายนะกูบอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนน็อนโดนน็อนอีกแล้วโดนน็อนไอ้เหี้ยน้องเต่าจะ
เฮ้ย โอ๊ย กูละจะสู้ไงวะ
เฮ้ย
มึงกากอ่ะไอ้เหี้ยมึงยอมรับสภาพเถอะ
เอาวะ เอาวะ เอาวะเฮ้ยโดนน็อนตีโดนน็อน
โอ้โอ้ย มีตบกู
เฮ้ย
วิ
เดี๋ยว
เอาวัดดิดใส่ก็ว่า
อดีตครับผม
ไอเดียพี่ลิ้นดีมากอะแบบดีมากอุ้ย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 
โอ้ เฮ
โดนน็อน้ค่ะ
ย เอ๊ะถึงสู้ได้ไงวะทำไมกูลำบากโอ้โห
ลำบากลำบนวะ
เอ้ย เอาวะหวดวะหวดยูเอวะ
หมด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 
เออ ไปหนึ่งตัวอุ้ยแต่ป้อมแตกแล้วพี่มันดันป้อมอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
เอาแล้ววันนั้นก่อนตอนเกิด
โอ้ยโดนค้างโดนค้าง
โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย มีบีดตบกู เชี่ย แรงจัดละ เดี๋ยวกูแน่
นะครับ 6นาที30แล้วครับยังไม่ได้แม้แต่ป้อมเดียว
ประเด็นคือกู
เฮ้ยพี่กำลังจะได้ป้อมล่างนะเห็นปะ เอาวะตบน็อตวะแล้วน็อตก็ตบคืนตาย อุ้ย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 
ตีโอ้โห ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้
ชิบหาย
ชิบหายแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทัน8 นาทีนั่นเลยวะ
อุ้ยโดนขังอีกแล้ว
โอ้โหเนี่ย
โดนขังอีกแล้วอุ้ยดูแม่งดูดูไอ้เหี้ยดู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 แม่งดู
แล้วประเด็นคือตัวกูเทข้าง กูแพ้บอทปะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ไงวะเนี่ย
เละเละเละเทะสอง้ทาง
ไอ้เฮ ย
สองทางแล้ว เอาวะบวกสู้สุดใจวะ
มา แค้นแค้นแก้แค้นแก้แค้น
สู้สุดใจวะ
โอ้ยชาติกู
เฮ้ยกันบ้านได้อยู่กันบ้านได้อยู่
มันจะเป็นเจ้าจบบ้านกูแล้ว
ลูกต่ายยังไม่ได้สักป้อมเลยเนี่ยที่ป้อมที่ตีเองอะ เอาวะไล่หวดวะ
เออดิ
ไล่หวดวะ
กดกันหัวก่อน ยัง
ไล่หวดวะ ยังไงอันเลนมาอันเลนขี่หัวไหมมันไม่ขี่หัววะ มึงไม่มีท่าวะอันเลน
ใช่
เอาวะหวดวะเยโดโอ้โชว์เทพ
เฮียกูแพ้ทางไอชา
มาอีกแล้ว
โอ้ไอสัตว์เอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ ไอสัตว์เอ้ยกูแพ้ไอชา
จบแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
จบบ้านกูแล้ว
นอนตีบ้านแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยลุงเต่าแพ้บอด ลุงเต่าทำไปเท่าไหร่
เอ 10 นาที 49ใช่ป่าวะ
10 นาที 49โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกคนนึงครับว่าจะเป็นยังไงครับผมมีอะไรจะบอกลุงเต่า
อะไรวะ
พี่ลินก็แพ้เหมือนกันแพ้เร็วกว่าลุงเต่าด้วย
เลือลิ้น
จบไปแล้ว2คนครับเป็นเพื่อนรักของผมนะฮะลุงเต่ากับพี่ลิ้นครับและคนสุดท้ายในวันนี้ครับก็เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งของผมเหมือนกันนะครับนั่นก็คือพี่ต๋องอินเตอ
ขอบคุณมาก
ร์กำลังแบบ stream อยู่เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ต๋องจะจบภายในกี่นาทีครับ8
ถอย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 
3 4 8 8 2เรียบร้อย พี่ต๋องติดกับผมแล้วพี่ต๋องครับพี่จะต้อง 1v5 กับบอทพี่ต้องจบบ้านให้ไวที่สุดถ้าพี่จบช้าสุดพี่จะโดนทำโทษซึ่งลุงเต่ากับพี่ลิ้นเนี่ยเล่นไปแล้ว
อ่า
แล้วเขาได้เวลาของเขาแล้วพี่ต๋องต้องทำเวลาให้ได้ไวกว่าเขามาดูกันว่าพี่ต๋องจะสามารถที่จะผ่านภารกิจในคอนเทนต์ของผมได้หรือเปล่าพี่ต๋องกดแวนมาว่ะทำไมถึงพี่เลือกแวนมา
ไม่รู้เหมือนกันผมคิดถึงแวนทันทีเลยถ้าจะให้จบป้อมเร็วอ่ะ
ไอเดียดีนะไอเดียดีไอเดียดี
ใช่นึกถึงแวนเลย
ผมว่าทำเวลาดีอ่ะเออผมคิดว่าผมไม่แพ้พี่แค่นั้นแหละ
เต่าทำเวลาดี
ผมแบบ IQ 200ไงเลือกตัวอะไรแบบดีอ่ะ
แล้วพี่ลิ้นนะพี่ลิ้นคิดว่าไง
ว่า ว่ากว่าชนะต๋องว่ะ
เอ้ยเขาได้ first blood อ้อยแล้วว่ะ
เชี่ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ไม่เป็นปัญหาเขาเลยนะไม่มีปัญหาเลยนะ
เออมันลืมคิดเลยว่าเอาตัวง่ายสุดแม่งเลยจบง่ายสุดไง
แล้วบททำโทษนะพี่คนที่คะแนนช้าที่สุดเนี่ยจะต้องกินวาซาบิ
ฮะ
ใช่กินวาซาบิครึ่งช้อน
ต๋องตกใจอะไรอ่ะ <laughs> หาอะไรอ๋อ
แต่ถ้าเป็นพี่ต่อผมให้พิเศษเลยผมให้ครึ่งทัพพี
ฟ้าก่อนครับ
ไม่สนใจกูเลย <laughs> พี่ต๋องไม่สนใจกูเลย
ต๋องตีป้อมบนดันบนเชื่อผม
ดันบน
ใช่เหรอ ผมว่ากลางอะเร็วสุดแล้วนะ
เอออย่าไปเชื่อเขาพี่ถูก
ใช่กลางเร็วสุด เชื่อผม
เฮ้ยพี่เต่าได้หนึ่งป้อมแล้ว
เออ เฮ้ย
กลางเร็วอยู่แล้ว
เฮ้
ผมเชื่ออย่างนั้นว่ากลางเร็ว
ไอ้มันฉีดขาไอ้เหี้ยดูดิ
ยมันฉีดเลยนาตายากูฉีดเลยเฮ้ยทำไมนาตามันยืนอย่างนั้นนะ เฮ้ย4 นาทีแล้วครับ เฮ้ยคานาตายาด้วย
กลางเร็วสุด
โอ้โหไอ้เหี้ย
ยังไงช็อตแบบนี้
เป็นไง
อ้าวฆ่านอน
กลางเร็วสุด กลางเร็ว
เป็นไง
เอ้ยหิวเข้าบ้านด้วย
สุดแน่นอน
เรียบร้อย5 นาที5 นาทีจะได้ป้อมนี้หรือเปล่า <laughs> อ้อยมาแล้วพี่ดีเร็ว ดีเร็วตอนนี้ครับผ่านไป 5 นาทีแล้วครับพี่ต่องได้2ป้อมแล้วนะครับพี่คิดยังไงคนแพ้บอทพี่
โอ้พี่ต้องไม่กลัวอ้อยแล้ว
มันก็ไม่ใช่แล้วปะ
เอ้ยเลย
ใครมันจะไปเล่นแพ้บอทวะพี่
เออใครจะไปเล่นแพ้บอทวะ
เออ แพ้บอทก็หมาแล้วจริงนะ
ใช่
พี่ลิ้นเชียร์พี่ต่องเลยดิพี่ลิ้น
ผมสามารถ
เชียร์ให้แพ้ดิ
<laughs> เฮ้ยเอ้ยตีสดวะตีสด
แล้วตัวกูเป็นแท้งไง
ตีสดยาโด
เอาอ่ะ
ได้บาแหลกแล้ว เฮ้ยกดธนูตีไกลด้วยเชียร์โคตรเท่ที่จัดและอ้อยมาควรหนึ่งทีอ้อยอันติไหมอ้อยไม่อันติด้วยอ้อยบ้านไหนวะเนี่ย อุ้ยมากันหมดเลยมากันหมดเลยอุ้ยแล้วมันขี่ เอานอนหัวหน่อย ยังขึ้นไม่ได้ครับ8
โอ้โห
นาที 36แล้ว
อืม
ยังไงครับพี่ต๋องครับพี่ต๋องกำลังจะทำอะไรครับพี่ พี่ต๋องตีป้อมบนแล้วเอาแหลก2ทางแต่พี่ดูตรงกลางพี่ มันจะถลุงกลางพี่จะจบบ้านหรือพี่จะกันกลางเอาไง
เอาไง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 
เอาไงพี่ เฮ้ยแต่คีย์บอร์ดพี่คีย์บอร์ด
เอาไงเอาไงเอาไงต๋อง
พี่ต๋องพี่ที่บ้าน
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ แพ้
พี่ต๋องแพ้บอล
คนแพ้บอทมันเป็นยังไงนะ
โอ้แพ้บอทวะ
คนแพ้มาเป็นไงนะ
โอ้แพ้บอทมันไม่โอเค
เออโอ้เค
แม่งเอ ย
แต่พี่ต๋องไม่เป็นไรพี่เพราะว่าพี่ไม่ใช่คนแรกที่แพ้บอทพี่ต๋องพี่ทำเวลาเท่าไหร่10
เอาดีๆ
นาที 59
58 58
10 นาที 58ลุงเต่าก็ทำไป 10 นาทีส่วนพี่ลิ้นทำไป8
โอเค โอ้
นาที 29แต่ทั้งหมดเนี่ยแพ้หมดเลย
ต๋องแพ้
<laughs> ไม่มีใครชนะบอทเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ใน challenge นี้ครับคือพี่ลิ้น Channel ครับผมแพ้บอทเร็วที่สุด
สวยสวย
ทุกคนแพ้หมดเลยไม่มีใครชนะบอทเลยนะครับใครอยากเอาไปลองเล่นก็ไปเล่นกันได้ครับโหมด 1-1 กับบอท 1-5 กับบอทนะครับไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับไปลองเล่นกันดูนะอ่ะคลิปหน้าครับอยากจะดูคอนเทนต์แบบไหนนะครับอยากดูอะไรหรืออยากให้ผมไปแกล้งไปเกรียนใครอีกนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับบาย
เป็ดไอ้ มึงดูนี่บทลงโทษมึงอ่ะกระจอกกระจอก ฝากไว้ก่อนเลย